ไปเอาจักรยานไป จักรยานยัง ยืนดูเลยลูกไปเอาจักรยานไป ไปไปเอาจักรยานนะไหนจักรยานอยู่ไหนคะ อยู่ไหนนะ อ่าไปไปพายายไป ไหนจักรยานนะ ได้เวลาเลาะแล้วเหรอ ฮะ ได้เวลาเลาะแล้วเหรอคะ เออเจเจได้เวลาเลาะแล้ว เออ เปิดประตูหรือเปล่า เปิดประตูหรือเปล่าคะ ฮะเปิดประตูเรื่อง นะ เออเรียกใครอ่ะ เรียกใครคะ ยังไงกุญแจอยู่นี่ไง ยังไงกุญแจอยู่กับยายนี่ไงเดี๋ยวเอาเปล่า นี่ไง กุญแจมาเปิดเอากุญแจเปิดประตูอาจารย์อาจารย์แจเปิดประตูเอ้ไป ไปกุญแจเปิดประตู เปิดได้ไหมคะ อ่าเอาไปเปิดเปิดสิ เปิดยังไง ไหนเปิดยังไง เปิดยังไงคะ โอ้มันทำไมรถโล่งจังเลย อ่ะได้ยังคะ อ่ะมามายายเปิดมาอ่ะมาให้ยายมา